สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนมื้อนี้เข้ามาอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ Aodzey On Tour เข้ามาอีกแล้ว มื้อนี้สิมาเว้าต่อจาก อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหกนะจ๊ะเนาะเว้าต่อจาก อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งนะจ๊ะเด้อหนึ่งร้อยสามสิบห้ากับหนึ่งร้อยสามสิบหกนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิบ่ถ้าผู้ใดเพิ่งเข้ามาเบิ่งก็สิบ่เข้าใจว่า Aodzey On Tour เว้าฮอดอีหยังนะคะเนาะเว้าเรื่องไปเจอแฟนนะคะเนาะ อันก็หลังจากที่เพิ่น ไปส่งอยู่ห้องนะจ๊ะหลังจากที่ว่าตื่นขึ้นมาอีกเทื่อนึงบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วแบบบ่รู้เรื่องแบบงงๆนะคะเนาะบัดนี้ก็เลยจะกลับบ้าน เพิ่นเพิ่นก็เลยไปส่งเพิ่นขอไปส่งก็ พอแต่ไปฮอดห้องแล้วนะจ๊ะเนาะไปฮอดห้องแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยถามว่าอั่น เธอเธอสิไปอั่นเพิ่นเพิ่นส่งเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเทิงห้องนะจ๊ะเนาะเพิ่นท่าอยู่เพิ่นเพิ่นส่งฮอดตึกข้างล่างแล้ว Aodzey On Tour ก็ อั่นสิลาสิหยังเพิ่นสิขอบคุณหยังเพิ่นแล้วก็ขึ้นไปเทิงห้องนะจ๊ะ บัดนี้เพิ่นเลยถามว่าอั่น เธอเธอสิไปกินกินข้าวนำฉันบ่กินดื่มนำฉันนะอีกบ่มื้อแลงว่าซั่นว่านะคะเนาะเพิ่นสิไปกินดื่มกับฉันอีกบ่มื้อแลงเพิ่นว่า ก็เลยว่าอั่น ไปก็ได้ก็เลยว่าจั่งซี้นะคะเนาะไปก็ได้แต่ว่าอั่นบ่บ่ทันไปตอนนี้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวฉันขอแบบเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวกินหยังอาบน้ำอาบหยังจั่งซี้นะคะเนาะขอเวลาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเธอจั่งจั่งมารับฉันเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมารับเพิ่นว่า บัดนี้ Aodzey On Tour ก็ พอเพิ่นกลับไปก็ กลับมาห้องนะคะเนาะ <laughs> กลับมาห้องก็มาเจอหลานก็มาเว้าสู่หลานฟังว่าโอ๊ยบ่รู้คือกันไปจั่งใดบุมื้อคืนนี้จั่งซี้นะคะเนาะไปยังหลานก็ถามข่าวความเป็นไปเป็นมาบัดนี้ก็เลยเว้าสู่หลานฟังนะคะเนาะเว้าสู่หลานฟังคือจั่งแบบ ไปไปนำเขาเจ้านั่นล่ะจ้ะไปแล้วก็ไปน็อกฟื้นอีกเทื่อนึงก็บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงนะคะเนาะหลานก็ว่าโอ๊ยข้อยก็ว่าอยู่เจ้าไปไสข้อยละคิดนำเจ้าอยู่ว่าซั่นว่าหลานว่า บัดนี้ หลานก็เลยว่าอั่นสิไปไสอีกล่ะมื้อแลงว่าเลยว่าเขามาชวนเพิ่นชวนไปกินข้าวนำไปกินดื่มไปเที่ยวนำเลยว่าจั่งซี้หลานเลยว่าไปโลดนะไปโลดเจ้าเจ้าบ่ต้องมาอยู่ดอกเจ้าสิมาอยู่ให้เจ้าคิดหลายเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าเจ้าไปโลดไปนำเขาเจ้านั่นล่ะไปเที่ยวนำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นชวนไปเที่ยวดีตัวจั่งมีคนชวนเจ้าไปเที่ยวว่าซั่นหลานว่าจั่งซี้นะคะเนาะเออก็เลยแบบ พอแต่ตกประมาณ เริ่มสิค่ำแล้วนะจ๊ะเนาะเริ่มสิค่ำเพิ่นก็มารับมาฮอดตึกเพิ่นก็ เพิ่นก็มาจอดรถก็ เพราะว่าจอดรถปุ๊บเนี่ยมันสิได้ยินเสียงมอไซค์นะคะเนาะก็สิส่องระเบียงออกมาก็สิเห็นเพิ่นพอดี บัดนี้ก็เลยแบบ ก็อาบน้ำเตรียมโตแต่งโตท่านะจ๊ะแต่งโตท่า ตอนนั้นยังบ่ทันได้แลกแลกบ่ทันได้แลกเบอร์โทรแลกอิหยังกันนะจ๊ะเนาะตอนนั้นบ่ทันได้แลกก็คือเพิ่น เพิ่นรู้จักหม้องตึกเราแล้วเพิ่นมาส่งเราแล้วเพิ่นก็จำไว้นะจ๊ะเพิ่นก็จำไว้ บัดนี้ก็ไปนำเขาเจ้า ไปกินข้าวรู้สึกว่าไปกินข้าวแล้วก็ไปหาเที่ยวตามแบบมีหม้องนั่งดื่มดื่มนั่งดริงก์นะจ๊ะเนาะก็ไปกับเพิ่นแล้วก็หมู่เพิ่นผู้หนึ่งแล้วก็มีมีมีพี่ผู้หญิงอั่นหมู่ที่มานำนำหมู่เพิ่นนะคะเนาะพี่ผู้หญิงคนไทยน่ะก็ไปนำกัน ไปนำเขาเจ้าแล้วแล้วบัดนี้ก็ <laughs> สิงเลยนะคะเนาะสิงผู้ชายเลย เขาพาไปเที่ยวไปไสก็ไปนำเขาไปนำเขาเลยนะจ๊ะเนาะบัดนี้ก็พอแต่เกิดว่าบัดนี้เพิ่นก็มือใหม่มาเพิ่นก็เที่ยวมารับมาส่งอยู่ห้องนี่ล่ะจ้ะบัดนี้เพิ่นก็อยู่นำเพิ่นประมาณสามสี่มื้อสี่มื้อได้นะจ๊ะสี่หรือห้ามื้อจำจำบ่ค่อยได้คือกันนะคะเนาะเป็นแบบมันมันหลายปีแล้วนะจ๊ะมันหลายปีแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าฉันสิไปเที่ยวอั่นเกาะพะงันเพิ่นว่าจั่งซี้ฉันสิไปเที่ยวเกาะพะงันเพราะว่าเพิ่นเคยมามาแต่ก่อนที่เพิ่นจะมาเจอกันกับ Aodzey On Tour นี่เพิ่นก็ไปเที่ยวเกาะพะงันนะจ๊ะเนาะเพิ่นก็ไปเที่ยวเกาะพะงันแล้วบัดทีนี้ก็เลยว่าอั่นอั่นฉันสิไปเที่ยวเกาะพะงันเด้อเพิ่นว่าก็เลยว่าไปก็ไปตั่วเราก็บ่บ่ได้รู้สึกว่าแบบตอนนั้นบ่ทันได้รู้สึกอิหยังเนาะจ้ะเนาะก็รู้สึกว่าเออเรามีคนคุยคนหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวไปหยังนำเขาจั่งซี้เราก็บ่ทันได้รู้สึกแบบว่าถามว่ารู้สึกที่ดีบ่มันก็มีความรู้สึกที่ดีอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้รู้จักว่าเออในเมื่อเขามาแล้วเขารู้จักเราเขาอยากไปเที่ยวไสมันเป็นสิทธิของเขาเราไปไปไปห้ามไปกีดกันหยังเขาบ่ได้นะคะเนาะเออก็ว่าไปก็ไปตั่วเดี๋ยวแต่ว่าก่อนเพิ่นสิไปนั่นนะคะเนาะก่อนเพิ่นสิไปพะงันมื้อหนึ่งนั่นเพิ่นนั่นเพิ่นพาเพิ่นพา Aodzey On Tour ออกไปไปกินไอติมนะคะเนาะพาออกไปกินไอติมเพิ่นว่าก็ว่ามาแปลกๆพาพาออกไปกินไอติมก็ไปกินก็กินแบบใจเย็นมากนะคะเนาะกินอิหยังก็คือแบบเป็นผู้ชายที่โอ๊ยสิใจเย็นไปฮอดไสกะด้อกะเดี้ยกินไอติมก็นั่งกิ้มมากินเทื่อละนิดนิดเดียวนิดเดียวเป็นจั่งเราฟ้าวตักฟ้าวกินฟ้าวแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็กินแบบใจเย็นเรานึกในใจโอ้เฮ็ดอิหยังคือมาเฮ็ดช้าแท้น้อบ่ทันใจแท้น้อกูบ่รู้ว่าเพิ่นสิพาไปไสนะจ๊ะเนาะพอแต่กินไอติมแล้วแล้วเพิ่นเลยจูงแขนเข้าร้านที่ขายพวกจิวเวลรี่นะคะเนาะจิวเวลรี่มันสิมีร้านจิวเวลรี่ขายจิวเวลรี่ขายหยังอยู่เพิ่นก็เข้าไปเลือกเบิ่งสร้อยทองสร้อยทองประมาณทอง สิบแปด เค สิบสี่ เค จั่งซี้นะคะเนาะทอง สิบ สิบสี่ เค สิบแปด เค ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานจิวเวลรี่อยู่สิรู้ก็คือว่ามันเป็นทองทองที่มีประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเท่าใดเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะทองที่แบบเป็นทองเคนะจ๊ะเนาะเป็นทองเคที่แบบว่า ส่วนมากต่างชาติเขาสินิยมเป็นทองเคก็สิบ่นิยมเป็นทองเก้าสิบคือบ้านเฮานะจ๊ะ เพิ่นก็เข้าไปเลือกก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซื้อของไปฝากลูกสาวเพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะว่าเพิ่น เพิ่น มีลูกสองคนพอรู้จักกันนะจ๊ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยรอบสองแล้วเพิ่นมีปัญหากับเมียเพิ่นนี่อย่างแบบนี้ ก็คือว่าเหมือนจะเลิกกันแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงระหว่างปัญหา นะคะเนาะตามที่เข้าใจกันคร่าวๆ ก็เว้ากันแน่แปลในโทรศัพท์แน่นะจ๊ะเนาะเว้าสู่ Aodzey On Tour ฟัง ก็ได้แต่ปลอบใจเพิ่น บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิเลือกของให้ลูกสาวเพิ่นก็ไปซอยเพิ่นเลือกนะจ๊ะเนาะลายใดเธอมักเธอมักลายใดเธอมักจี้แบบใดหยังซี้ เฮาก็ไปเบิ่งนำเพิ่นก็ไปเบิ่งก็เฮาก็ได้แต่ซี้นะคะเนาะอันนี้น่าสิงามนะอันนี้น่าสิงามนะเฮาก็เลือก พอแต่เลือกเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า เพิ่นจังบอกนะคะเนาะว่าเพิ่นสิซื้อซื้อของให้ Aodzey On Tour เพิ่นจังบอกว่า ฉันสิซื้อให้เธอเพิ่นว่าเฮาก็ตกใจเอ้า ป๊าด เกิดมาบ่เคยถืกผู้ชายเซอร์ไพรส์เนาะจ้ะเนาะบ่เคยถืกผู้ชายเซอร์ไพรส์เอ้าสิซื้อของให้ติ ดีใจบักคักเนาะค่ะเนาะดีใจบักคักบัดนี้ฟ้าว ฟ้าวจูงแขนเพิ่นออกมาเว้าข้างนอกนะค่ะเนาะจูงแขนเพิ่นออกมาเว้าข้างนอกว่า ถ้าเธออยากสิซื้อทองให้ฉันแท้ๆน่ะอันเนี้ยมันก็เป็นทองอยู่แต่ว่าคนไทยน่ะเขานิยมแบบทองอีกแบบนึงก็เลยวาจั่งซี้นะคะเนาะเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดจิวเวลรี่อยู่ฮู้ว่าถ้าซื้อแบบนั้นมันมันก็ดีอยู่นะจ๊ะเนาะมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจแต่ว่าเฮาน่ะสิได้หาลางเทื่อเฮาก็อยากได้ทองแบบเก้าสิบแม่นบ่จ๊ะ Aodzey On Tour ก็เลยว่าถ้าเธอสิซื้อให้ฉันอีหลีน่ะฉันขอซะขอเป็นทองแบบที่ฉันเลือกได้บ่ ในใจก็ดีใจอยู่นะคะเนาะเพิ่นก็เลยว่าเออโอเค บัดนี้ก็เลยไปร้านทองนะจ๊ะเนาะไปร้านทองก็ไปได้นี่ล่ะจ้ะเส้นนี้ล่ะจ้ะลายนี่บ่แม่นเส้นนี้นะคะเนาะลายนี่เพราะว่าครั้งแรกที่เจอกันน่ะเพิ่นซื้อให้ห้าสิบตังค์นะจ๊ะเนาะอันนี้ Aodzey On Tour เอาไปเพิ่มมาแล้ว แต่ว่าเป็นลายเดียวกัน อันซื้อให้ห้าสิบตังค์นะจ๊ะเนาะตอนนั้นก็เป็นหมื่นหมื่นกว่าอยู่เด้ค่ะหมื่นกว่าอยู่ห้าสิบตังค์ก็ได้แบบเฮาก็บ่รู้แล้วว่าเขามีงบประมาณสิซื้อให้เฮาเท่าใดแต่ว่า ฮู้ว่าทองเคน่ะมันบ่ฮอดหมื่นอยู่แล้วแต่ว่าพอเฮาออกมาเฮาบอกว่าเฮาอยากได้แบบนี้ ซื้อแบบนี้ให้ฉันซะเพิ่นก็ตามใจนะคะเนาะแต่ว่าสีสีหน้าก็สิแบบว่าอุ้ยพ้อกันเทื่อแรก สามสี่ มื้อซื้อซื้อของให้เป็นหมื่นจังซี่นะคะเนาะเพิ่นก็สิบ่คิดว่าป๊าดมึงคือเอาของกูหลายแท้เพิ่นก็สิบ่คิดแบบนี้นะคะเนาะ Aodzey On Tour ก็ได้ก็ต้องบอกก่อนว่ามีอยู่คลิปนึงที่บอกไว้ว่าคบกับแฟนมาหา สองสาม รอบรอบสี่รอบห้าจังกล้าซื้อของมาฝาก อัน ลืมบอกไปนะคะเนาะว่า ตอนรู้จักกันเทื่อแรกน่ะประมาณ สามสี่ มื้อเพิ่นซื้อสร้อยให้นะคะเพิ่นซื้อสร้อยให้เส้นหนึ่งแต่จริงๆเพิ่นก็อยากซื้อเป็นสร้อยทองเคล่ะจ้ะหมู่เส้นน้อยๆน่ารักๆที่ราคาแบบ ห้าหกพันแบบนี้นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเฮาน่ะไปไปจูงเขาบอกว่าคันเธอสิซื้อให้ฉันอีหลีน่ะฉันขอซะฉันขอเป็นทองแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเฮาก็เอาไว้กันเจ้าของนะคะเนาะไว้กันเจ้าของห่าลางเทื่อเกิดขัดสนหยังมานี่เฮาก็ยังว่าสิมีหม้องที่เพิ่งอยู่นะคะเนาะคิดแบบนี้ ก็ดีใจแฮงนะคะเนาะอู้ดีใจแฮงบ่เคยบ่คิดว่า เขาสิเซอร์ไพรส์นะคะเนาะเพิ่นพาไปกินไอติมเพิ่นพาออกไปข้างนอกเพิ่นก็ใจเย็นอยู่ แบบว่าต้องบอกก่อนว่าแฟน Aodzey ON TOUR เพิ่นเป็นคนมักเซอร์ไพรส์นะจ๊ะเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็เลยว่าเป็นหยังเธอคือซื้อให้ฉันก็เลยว่าจั่งซี้เอ้า ฉันเห็นเธอน่ะบ่มีอิหยังใส่คือบ่บ่ใส่หยังเลยนะจ๊ะอยู่มืออยู่แหวนนี่บ่มีเลยแล้วก็อยู่คอบ่มีตุ้มหูบ่มีบ่ได้ใส่หยังเลยนะคะเนาะฉันบ่เห็นเธอบ่มีอิหยังใส่ฉันก็เลยอยากซื้อให้ไว้เป็นที่ระลึก ซื้อไว้เป็นที่ระลึกเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะเนาะอัน โอ้ยมันบอกบ่ถูกนะจ๊ะเนาะรู้จักกัน สามสี่ มื้อก็ดีใจหลายนะคะเนาะบ่เคยบ่อยากเชื่อว่าสิมีคนซื้อของให้นะเอ้า มัน มันดีใจแต่เจ้าของหาเงินก็ยังเก็บซื้อให้เจ้าของสลึงหนึ่งห้าสิบตังค์นี่ก็บ่มีปัญญานะจ๊ะเนาะเว้าซื่อๆซะเฮ็ดงานน่ะมีปัญญาแต่ ไว้จ่ายค่าเช่าไว้ส่งให้ลูกกินไว้กินเองแต่สิซื้อแหวนใส่ ห้าสิบตังค์สลึงหนึ่งสลึงหนึ่งนี่ก็ยากนะจ๊ะเนาะมีคนซื้อสร้อยให้ห้าสิบตังค์โอ้ยดีใจตัวจ้ะดีใจสิบักอย่างคักเลย บัดนี้ก็พอตะตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามา อีกมื้อหนึ่งเพิ่นก็ไปจองตั๋วนะจ๊ะเนาะ Aodzey ON TOUR ก็พาเพิ่นไปจองตั๋ว อ่าร้านมันสิมีร้านจองตั๋วเครื่องบินนะจ๊ะเนาะไปไปสมุยไปลงสมุยรู้สึกว่าน่าสิไปลงสมุยเพิ่นก็จองสองคนกับหมู่เพิ่นเพื่อที่เพิ่นสิไปเกาะพะงันนะจ๊ะพาไปจองตั๋วตอนนั้นแพงแพงค่ะจองตั๋วตอนนั้นสองคนรู้สึกว่า ไปกลับสองคนน่ะตกผู้ละหมื่นกว่าเบ็ดเสร็จละประมาณสองหมื่นกว่าบาท จองตั๋วนะจ๊ะเนาะจองตั๋วให้เพิ่น บัดนี้พอเช้ามา จองจังจังจองมาจองมานี่เพิ่นอีกมื้อหนึ่งเพิ่นก็บินเพิ่นก็บินไปพะงันนะจ๊ะเนาะ ปรากฏว่า บินไปเกาะพะงันนะคะเนาะไปค้างอยู่สมุยคืนหนึ่งเพิ่นก็โทรหาอยู่นะจ๊ะเนาะค้างอยู่สมุยคืนหนึ่ง Aodzey ON TOUR ก็บ่ได้ไปไสบ่ได้ออกเที่ยวบ่ได้ไปไสก็เฝ้าห้องอยู่ห้องกับหลาน ค้างอยู่สมุยคืนหนึ่งบัดนี้เพิ่น เพิ่น บ่ข้ามไปเกาะพะงันนะคะเนาะเพิ่นบ่ข้ามไปเกาะพะงันหรือเพิ่นข้ามไปเกาะพะงันได้คืนเดียวแล้วเพิ่นก็กลับมานะจ๊ะเนาะเพิ่นกลับมาแบบ มาหา Aodzey ON TOUR น่ะเปรียบบ่ได้ตั้งหลักเลยนะจ๊ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปพะงันจักอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะเนาะจักอาทิตย์หนึ่งเพิ่นไปแค่ได้แค่มื้อเดียวเพิ่นกลับมานะจ๊ะเนาะแล้วตั๋วเครื่องบินที่จองไปกลับน่ะคนละหมื่นกว่าสองคนมันก็สองหมื่นกว่าแม่นบ่ขากลับน่ะคือทิ้งตั๋วเลยนะจ๊ะเนาะทิ้งตั๋วแล้วก็ซื้อตั๋วใหม่กลับมานะคะเนาะโอ้ยบ่น่าเชื่อนะคะเนาะว่านี่ล่ะค่ะถ้าเกิดฮอดเวลาที่แบบเจอคนที่แบบเขาถูกชะตาตรงตากับเฮาน่ะมันสิเฮ็ดให้เขาอยากมาหาเฮานะจ๊ะเนาะ Aodzey ON TOUR ก็บ่ฮู้คือกันเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นไปแล้วเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นไปแล้วเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นคิดฮอดเฮาเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่มีกะจิตกะใจที่สิเที่ยวข้ามเสียค่าเครื่องบินไปไปจองโรงแรมนอนอยู่สมุยคืนนึงข้ามไปพะงันได้มื้อเดียวเพิ่นก็กลับนะจ๊ะเนาะหมู่เพิ่นว่าเป็นบ้าติเสียค่าตั๋วเครื่องบินมาแล้วมาเสียตาตั๋วค่าเครื่องบินอีกรอบนึงเพื่อที่จะกลับไปเนี่ยนะกลับไปพัทยาเนี่ยนะเพราะว่าตอนนั้น Aodzey ON TOUR ว่าทันได้กลับกรุงเทพนะจ๊ะเนาะก็อยู่พักอยู่กับหลานแบบอยู่ยาวต่อคือบ่ได้รีบร้อนไปไสเพราะโทรศัพท์ดับนะคะเนาะ Aodzey ON TOUR ก็บ่ได้ไปไสนะจ๊ะเนาะก็อยู่บ้านอยู่ห้องหลานนั่นล่ะจ้ะบ่ได้ไปไสบัดนี้พี่พี่คนไทยที่เป็นพี่ผู้หญิงที่ว่าอยู่กับหมู่ของของเพิ่นแต่ที่แรกหมู่ของแฟนนี่นะจ๊ะเนาะเพิ่นเพิ่นก็เลยโทรมาชวน Aodzey ON เที่ยว ON TOUR ไปเที่ยวอันไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันออกไปเที่ยวกันเปิดหูเปิดตาว่าซั่นว่าออกไปแก้เซ็งเพิ่นว่าไปเที่ยวกันนะว่าซั่นว่าโอ๊ยหนูไม่หนูไม่อยากไปหรอกพี่หนูขี้เกียจออกไปว่าซั่นว่าไปเหอะไปเหอะไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยไปเที่ยวด้วยกันว่าซั่นว่าก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอกไปไม่ดึกเออไปก็ไปเต้าคันสั้นก็เลยวางสินะคะเนาะไปงั้นถ้าเอาอย่างนี้เราไปไม่ต้องดึกแล้วเราก็เดี๋ยวกลับมาเราก็ซื้อส้มตำซื้อยำมากินที่ห้องหนูแล้วต่อเนาะพี่เลยวางสิเพิ่นก็ว่าโอเคว่าซั่นว่าก็เลยออกไปเที่ยวเป็นหมู่เพิ่นนะจ๊ะเนาะออกไปเที่ยวเป็นหมู่เพิ่นเสร็จปุ๊บ Aodzey ON TOUR เป็นเรื่องที่บ่น่าเชื่อนะคะเนาะเป็นเรื่องที่บ่น่าเชื่อว่าพอแต่ไปพอแต่ไปหม้องเที่ยวน่ะได้บ่บ่โดนนะจ๊ะเนาะได้บ่โดนปรากฏว่าแฟนนี่กลับมาจากอันสมุยนะจ๊ะเนาะกลับมาจากพะงันเพิ่นไปตามหา Aodzey ON TOUR น่ะหม้องเที่ยวนะคะไปตามหาอยู่หม้องเที่ยว Aodzey ON TOUR ก็บ่ฮู้นะคะเนาะตอนก็เนี่ยหาคุยกับหมู่คุยกับคนอื่นรู้จักก็คือคุยยืนคุยอยู่กับหมู่นะจ๊ะเนาะกับเด็กน้อยที่รู้จักเขากับพี่คนนั้นล่ะจ้ะบัดนี้หมู่ของหลานนะจ๊ะเนาะหมู่ของหลานอีกผู้นึงก็คือแล่นมาตามหา Aodzey ON TOUR บอกว่าน้าน้าน้าผู้บ่าวเจ้ามาว่าซั่นว่าผู้บ่าวไสมาผู้บ่าวเจ้านั่นล่ะพ่อใหญ่นั่นล่ะพ่อใหญ่ผู้บ่าวเจ้าน่ะอันเพิ่นมาตามหาเจ้าอยู่เพิ่นมาเพิ่นมาว่าซั่นว่าโอ๊ยเว้าไปคือหลายบ่แม่นดอกสิแม่นได้จั่งใดเพิ่นอยู่สมุยอยู่พะงันพู้น Aodzey ON TOUR ว่าจั่งซี้นะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นบ่ได้โทรมาบอกเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นจะกลับมานะจ๊ะเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นจะกลับมาแล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เพิ่งไปได้แค่มื้อเดียวมันสิเป็นไปได้จั่งใดว่าเพิ่นกลับมานะจ๊ะเนาะ Aodzey ON TOUR เลยว่าบ่เชื่อดอกเพิ่นสิมาได้จั่งใดเพิ่นอยู่สมุยอยู่พะงันพู้นอีหลีอีหลีเพิ่นมานำหาเจ้ามามาข้อยสิพาไปเบิ่งว่าซั่นว่า บัดนี้ หลานหมู่หลานเนี่ยก็เลยดึงแขน Aodzey On Tour ลงไปหาเพิ่นนะจ๊ะเนาะ พอแต่ไปฮอดปุ๊บตกใจนะคะตกใจบางอย่างคักแล้วเห็นเพิ่นอ้าวเธอมาได้จั่งใด เธอคือว่าเธออยู่สมุยอยู่พะงันพู้นเธอมาได้จั่งใดนี่เธออั่น เธอโทรมาหาฉันเธอยังอยู่สมุยอยู่พะงันอยู่เธอมาได้จั่งใดเพิ่นก็ ดีใจแรงนะคะเนาะพอแต่เพิ่นเห็น Aodzey On Tour เพิ่นก็กอดเข้ามากอดเลยกอดอย่างแน่นเลยนะคะเนาะกอดอย่างแน่นเราก็ตกใจคาแต่ถามเพิ่นว่าเพิ่นมาได้จั่งใดมาคือบ่บอก บ่น่าเชื่อเธออยู่เธออยู่สมุยอยู่พะงันเธอมาได้จั่งใด Aodzey On Tour ว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าโอ๊ยฉันคิดฮอดเธอฉันฉันบ่เป็นตาอยู่นะคะเนาะบัดนี้ก็พากันอยู่ในในผับนั่นได้แป๊บหนึ่งก็เลย ก็เลยชวนกันออกไปคุยข้างนอกนะจ๊ะเนาะไปกินข้าวกินหยังอยู่ข้างนอกก็ได้ถามกัน หมู่เพิ่นเลยว่า ไปเที่ยวแล้วก็อยู่บ่เป็นบ่เป็นตาอยู่นะคะเนาะข้ามพะงันไปได้มื้อเดียวเพิ่นก็ตีข้ามเรือกลับมาสมุยซื้อตั๋วกลับมามาหา Aodzey On Tour เลยนะจ๊ะเนาะโอ๊ยเป็นเรื่องที่แบบว่านี่ล่ะจ้ะบ่น่าเป็นเรื่องที่บ่น่าเชื่อนะคะเนาะแฟนเพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นไปแล้วเพิ่นรู้สึกคิดฮอดเรา เพิ่นบ่รู้น่ะเพิ่นอยากไปเที่ยวเพิ่นก็คิดฮอดแต่เราอะจ้ะเพิ่นก็เลยกลับมาหานะคะเนาะ มื้อนี้ Aodzey On Tour ก็เว้าแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะเข้ามาเว้านำกันใหม่มื้อรุ่นนะจ๊ะเนาะมื้อหลังสำหรับผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่บ่ทันได้ติดตาม Aodzey On Tour ก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยว สิมาเว้าต่อนะคะเนาะมีเรื่องมีเรื่องที่สิมาเว้าต่อจาก อี พี นี้อีกนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ